ครูบาครับ พระอนาคามีแปลว่าอะไรครับ อ๋อ พระอนาคามี เขาแปลว่าผู้ไม่กลับมาอีกนะ แล้วครูบาอยากเป็นพระอนาคามีไหมครับ ครูบาไม่อยากเป็นพระอนาคามีอย่างที่เขาแปลว่าผู้ไม่กลับมาอีกนะ เพราะอะไรหรือครับ อ๋อ ก็เพราะครูบาอยากเป็นพระอนาคามีของพระพุทธเจ้านะ พระอนาคามีของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรครับ พระอนาคามีของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่กลับมาเกิดเป็นคนฆ่าสัตว์ ไม่กลับมาเกิดเป็นคนขี้โกง ไม่กลับมาเกิดเป็นคนพูดเท็จ ไม่กลับมาเกิดเป็นคนกินเหล้า ไม่กลับมาเกิดเป็นคนสูบบุหรี่ ไม่กลับมาเกิดเป็นคนเล่นหวย ไม่กลับมาเกิดเป็นคนทำชั่ว แต่กลับมาเกิดเป็นคนดี มีศีลมีธรรม เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว แต่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตายนะ ครูบุญ ครับ ครูบา สาธุ สาธุ